นี่แน่ นี่แน่ วิวงิวงิวฮ่าฮ่า
เอ๊ะ เอ๊ะ ไอ้ทำยังไงอะสอนฉันบ้างดิอยากทำได้บ้างอะ
เอาเจ้าหมีนี่แกเสกเวทไม่เป็นเหรอเนี่ยนี่ฉันฝึกมาตั้งนานแล้วเนี่ยเห็นมาดูสิ
อ่า อ่าเสกเวทสวยจังเลยดูจีโอ้โห
อ่า ฮ่าฮ่า
ประกายสวยมากเลยทำยังไงสอนฉันบ้างดิฉันอยากได้เวทนี้ฉันไม่ได้เรียนเวทนี้
ได้ได้งั้นแกพูดตามฉันนะ coffee
อ่าได้ได้ได้ coffee
อามอคโคนา
อาโมโคนา
คาปูชิโน่
คาปูชิโน
เอสเปรสโซ่
่ เย็นตาโฟ
ฮะ เย็นตาโฟอะไรเล่ามันไม่มี
ก็ใช่ยังไงล่ะเย็นตาโฟ มาจะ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 ดู
ว้า
เฮ้ย ไม่เป็นไร โชคดีที่เสกเวทป้องกันไว้ เย็นตาโฟไปเร็วอะไรจะอยากจะประตู นี่ก่อนดีกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน
วะนี่เจ้าตัวดีแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะเสกเวทมาใส่ฉันทำไมเนี่ยเออ เออ
อย่าไปอย่าไปดู โอ้ยดูดิอะไรเนี่ยไอ้นี่เฟสทำไมเฟสต้องทำอย่างนั้นกับวิวมาด้วยไม่เข้าใจเลยเนี่ย
นี่แกไม่ได้ยินฉันหรือไงเนี่ยฉันพูดกับแกอยู่นะเจ้าหมีฮะ
อาฮ่าอาเฟนโตนี่สนุกจริงๆเลย กินไปดูทีวีไปนี่มันสนุกจริงๆ
เอ๊ะ นี่ทำไมเจ้าหมีไม่ได้ยินฉันน่ะ
Oh my god!
มันเริ่มชักแปลกๆแล้วสินะ เอ๊ะหรือว่ากึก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 กลับไปดูที่เดิมดีกว่าเงอะไม่จริงนะนี่มันร่างของฉันนี่นาเออทำยังไงดีเนี่ยฉันหลุดออกจากร่างของตัวเองเหรอเนี่ยไม่นะเจ้าหมีก็ไม่ได้ยินฉัน ฉันคิดไม่ออกแล้วเนี่ยทำยังไงดีทำยังไงดีอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวฉันเอาร่างของฉันเนี่ย ไปหาให้คนช่วยดีกว่าเออเออใครก็ได้ช่วยฉันทีครับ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 จบฮะ นี่แกใช่ไหมเนี่ยที่เอาวิญญาณออกจากร่างฉันเนี่ยไม่นะเอากลับคืนร่างให้ทีฉันขอร้องอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ในสภาพอย่างนี้เลยอ่ะเอาวางตรงนี้เลยใกล้หลุมศพนี่ ช่วยฉันทีสินี่แกเป็นสัตว์ประหลาดจากไหนเนี่ยฮะ Trevor Henderson เหรอหรืออะไรกันแน่เนี่ยฮะนี่แล้วทำไมต้องใส่ผ้าคลุมแคสเปอร์อย่างนั้นด้วยเนี่ยเงอช่วยฉันหน่อยสิ ใครก็ได้ช่วยทีเออเออ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวจะกินข้าวนี่แกรีบตื่นได้แล้วฉันหิวแล้วนะถ้าแกไม่รีบตื่นแล้วนะฉันจะฝังแกลงดินด้วยบอกไว้ก่อนเลยอ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ไอ้เจ้าแมงกะพรุนแกแกต้องไปอยู่ในน้ำไม่ใช่หรือไงฮะมาลอยอยู่บนอากาศได้ยังไงเนี่ยฮะฉันถามหน่อยนี่ อะอะไร
นี่เจ้าหมี
มองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอฮะมองหน้าหาเรื่องเหรอฮะนี่
เจ้าหมีฮัลโหลได้ยินฉันไหมเนี่ยเจ้าหมี เออ
รีบตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่ตื่นนะนะฉันบอกไว้ก่อนเลยนะแกได้ลงดินแน่ลงดินกับเจ้าแมงกะพรุนแน่นอน
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยฉันอยู่นี่เนี่ย
ไออะไรนักหนาเนี่ยนี่หิวแล้วนะนี่นี่แก แกเป็นผ้าห่อศพได้ไหมเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยเป็น body ห่อลูกชิ้นเลยเนี่ยเป็นนี่ไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้เรียกอะไรเป็นอาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยอ๋อโอเคเป็นซูชิซูชิซูชิลูกชิ้นฮ่าฮ่านี่เจ้าซูชิลูกชิ้นแกแกเป็นซูชิลูกชิ้นซะฮ่าฮ่าฮ่า ซูชิลูกชิ้นให้ฉันกินซะเข้าใจไหมฮ่าฮ่าฮ่ามองไหนอะไรเนี่ยไอ้อะไรอะไรมาทำไมมองทำไมออกไปออกไปนะออกไป
เจ้าหมีเอาร่างฉันไปด้วยสินี่
ไป ไป ไป
นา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 เงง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 เงทำความสะอาดดีกว่าเงอ่าอ่าอ่าเจอทอเธอใครมาทิ้งขยะแถวนี้นี่นะเออ
มา ช่วยด้วยมา ช่วยด้วย
เห็นอะไรแวบแวบเงเดี๋ยวนะ นั่นมัน เออเออเออ
เอ๊ะ
เออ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  นี่มันซาลาเปานี่นะเออ
แล้วเอาอะไรเราฉันเป็นหมีบอกไว้ก่อนเลยนี่แกแกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ
นี่แกไม่เห็นเหรอฉันทำความสะอาดอยู่นี่ไงฮะ
นายอย่างแกเนี่ยจะมาทำความสะอาดนี่แกแกหันเป็นพลเมืองดีตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
อ่ะฉันก็อยากจะเป็นคนดีบ้างอ่ะฉันถล่มเมืองมาเยอะแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไม่เห็นฉันทำดีเหรอเออ
ไม่อะมีแต่แกทำชั่วตลอดอะไรมากวาดพื้นแค่นี้แกแกคิดว่ากวาดพื้นแค่นี้จะล้างความผิดที่แกทำไว้มากเลยนะฮะฉันถามหน่อยนี่เอาไม้กวาดมาหาฉันเลยเอาไม้กวาดมาให้ฉันอยู่นี้
ไหน นี่มันไม้กวาดของฉันแกจะเอาไปได้ยังไงนี่ฮะนี่เออ
เอามันไม้กวาดของแกไงฉันจะเอามาเสกคาถาเวทมนต์บอกไว้ก่อนเลยนี่แกเอาไม้กวาดมาเอาไม้กวาดมาเอามานะเอามานะนี่แน่ไปเลยเออ
เออเออปล่อยเดี๋ยวนี้นะอ้า
นี่ปิวไปซะ เก็บไม้กวาดก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าช่วยด้วยช่วยด้วยผีผีผ้าคลุมผีผ้าคลุมโต๊ะผีผ้าคลุมโต๊ะฮ่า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  เจ้าด้านผีผ้าคลุมโต๊ะนี่ก่อนนี่ก่อนฮ่าฮ่าผีผ้าคลุมเตียงผีผ้าคลุมโต๊ะว้าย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 
Oh my God.
เจอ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 นี่เจ้าปีศาจแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันมาแล้วปุ๊บ ฉันมาแล้วต่อตอร์ปิโดผู้ยิ่งใหญ่ฮ่าฮ่าว้าว นี่ไม่ต้องกลัวนะฉันมาช่วยแล้วนี่เจ้าปีศาจมาดวลเวทกันจึบนี่แหละนี่แหละจึบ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 ฉันไม่กลัวแกหรอกพุทพุทนี่แหละเฮ้ยพุทโอ้โหเวทโหดมากๆนี่อึดอึดหลบว้าวว้าวโอ้โหกระเด็นไปไกลเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนเวทแป๊บ มามาดวลกันหน่อยจึ๊บนี่บูบบูดแบบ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 โอ้โหนี่เจ้าผ้าคลุมเตียงเอาไปฮึดนี่แหละเวทฉันโหดไหมล่ะเฮ้ยว่ะเจ้า อึดอึดหลบก่อนหลบมาฝั่งนี้ชึบ อุ้ยเจ้านี่มันโหดจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่เล่นเลย มันคงไม่เห็นหรอกตรงนี้ว้าวเห็นได้ไงเนี่ยนี่โอ้ยรถพังหมดแล้วช่วยนี่เฮ้ยเฮ้ยจ้ะฮึดฮึดจ้ะ มามาดวลกันหน่อยฮึดปืน เวทมนต์อะไรของแกเนี่ย
มาแล้ว
เออเออเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับคุณต่อตอร์ปิโดอยู่ที่ไหนช่วยผมด้วยเออไปแล้วไม่อยู่แล้วเออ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 หน้าซ้ายก็มีขวาก็มีไปแล้ว
แล้ว น่ากลัว
Oh my God.
บุ้ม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  พระเอกมักจะโผล่มาตอนจบ นี่แก แก หยุดหยุดตรงนั้นเลยนะชาวบ้านเมืองปั่นป่วนไปหมดเลยนี่แกแกต้องเจอฉันเสกเวทใส่นี่ย่ามองโกนาลีโอนาลิซันดารา นี่แน่ เป็นยังไงล่ะเจอหมีเบิ่มสักหน่อยนี่ไงเสกแม่ด ด้วยแล้วก็ลอยไปด้วย <laughs> ลมเย็นๆเรามาเลยฉันชักว่าวบินไปมาบินไปมาสะบกสะบัด <laughs>
นี่เจ้าหมีแกได้ยินฉันไหมเนี่ยฉันยังกลับร่างไม่ได้เลยอ่ะ
อยู่คนเดียวนี่มันสบายใจจริงๆเลย
<laughs>
<laughs>